สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมชุดโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดนะคะ ล้อยางขอบ ยี่สิบ นะคะ ปกติราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้จากโปรโมชั่นเหลือชุดละ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อเนี่ยเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นสเปค ยี่สิบ กว้าง สิบ ยี่สิบ กว้าง สิบสอง หรือ ยี่สิบ กว้าง เก้า ก็อยู่ในโปรโมชั่นนี้นะคะ จับคู่กับยาง เอ็ม ที สามสาม สิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ นะคะ สเปคทรงอเมริกาของเรา มาต่อกันที่โช้คนะคะ โช้คเนี่ยเป็น PROFENDER SUBTANK ปรับได้ แปด ระดับนะคะ ตัวนี้เนี่ยมูลค่าอยู่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เมื่อซื้อล้อยางพร้อมโช้คนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่วันนี้จะมีโปรโมชั่นมาให้สำหรับลูกค้า สิบ ท่านแรกที่จองเข้ามานะคะ จองวันนี้เปลี่ยนวันไหนก็ได้นะคะ ล้อพร้อมยาง พร้อมโช้คนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลยอีก สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็จะเหลือเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคานี้คุ้มมากบอกเลยนะคะ ใครสนใจรีบจองโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด สี่ หก นะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ